นำเสนอเมนูตำข้าวโพดไข่เค็มพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็หั่นข้าวโพดเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเฮาก็มาฝานแครอทออกพี่น้องนะครับผมฝานออกฝานออกนะครับผมอยากใส่หลายก็เฮาก็ฝานหลายๆอยากใส่หน่อยเฮาก็ฝานหน่อยๆนะครับเพราะให้มันมีรสชาติเนาะนะครับผมหลังจากฝานแครอทเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาตำบักพริกนะครับผมปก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 ตำให้มันแหลกพอประมาณพี่น้องนะครับหลังจากตำบักพริกเสร็จแล้วนะครับผมเฮาเอาหมักถั่วฝักยาวลงไปตำให้มันเข้ากันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยนะครับผมมาปรุงรสกันเลยนะครับผมใส่นะครับน้ำกระเทียมดองลงไปพี่น้องนะครับผมเพื่อให้มันมีรสชาติกลมกลืนกันนะครับผมแล้วเฮาก็สิมาใส่นะครับบักถั่วตัดลงไปนะครับหนึ่งช้อนหรือสองช้อนแล้วแต่ผู้มักนะครับผมตามด้วยกุ้งแห้งนะครับอันนี้กุ้งแห้งผมซื้อมาจากตลาดนะครับผมซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้เนาะยามอยากเฮ็ดกินก็ตำไทยตำหยังก็เฮ็ดกินนะครับผมน้ำปลาลงไปสองช้อนครับพี่น้องครับหลังจากนั้นนะครับผม เฮาก็ใส่นะครับผมน้ำตาลปี๊บลงไปตามด้วยผงนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับพี่น้องครับแล้วก็โคเล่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 ให้มันเข้ากันจักหน่อยนะครับหลังจากโคเล่แล้วหน่อยนึงนะครับเฮาก็มาบีบบักนาวใส่นะครับใส่จัก สองสาม เปียงพอให้มันมีรสชาติตัดกันกับเค็มกับหวานนะครับให้มันเป็นเค็มมันเปรี้ยวหวานประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะครับลงไป หลังจากใส่มะเขือเทศเสร็จแล้วแล้วนะครับเฮาก็โคเล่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 ใส่กันมื้อนี้ผมเฮ็ดผิดสูตรเด้อพี่น้องขอประทานอภัยหลายๆปกตินะครับไข่เค็มผมจะต้องใส่ที่หลังหมู่อันนี้ผมเอาไข่เค็มลงไปพร้อมกันกับเส้นเนาะนะครับผม เฮาก็มาปาดไข่เค็มหลังจากโคเล่โคเล่เสร็จแล้วนะครับปาดไข่เค็มออกนะครับสองหน่วยให้มันได้สี่เปียงนะครับผมอีกสองเปียงเฮาก็มา เฮาก็มาไว้ใส่นะครับ ปกติต้องใส่อ่าข้าวโพดก่อนเนาะนะครับผมแล้วก็มาใส่เส้นแครอท ตำตำโคเล่ให้มันเข้ากันแล้วจังมาใส่ไอ้ ไข่เค็มแล้วก็มาคนๆๆให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอาหลังจากโคเล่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 เสร็จแล้วพี่น้องเข้าเขามันเข้ากันนะครับอันนี้ผมตำไข่เค็มก็สิละเอียดแน่จักหน่อยไปนำกันกับเส้นนะครับผมหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาเทใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเบิ่งสีสันออกมาแล้วน่ากินนะครับพี่น้องครับผมหลังจากที่เฮานะครับเทใส่จานเสร็จเรียบร้อยเฮาก็มาจัดแต่งจักหน่อยไข่เค็มที่มันเหลือเฮาก็มาวางข้างจานเอาไว้ตักกินกลับไปนำเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ง่ายๆเลยนะครับผม เฮ็ดกินแบบง่ายๆนะครับสไตล์นิวสายดันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง น่ากินมากๆเลยนะมากินนำกันครับ